โอจุฬาภรณ์เขื่อนงามนี้ช่างมีมนต์ขลัง จากไกลแต่ใจนั้นยังฝากฟังยังไม่ลืมเลือน หมู่มวลพฤกษ์ไพรเขียวทั่วไปเมื่อได้มาเยือน ริ่งเรไรก้องไปทั่วเขื่อนเหมือนเตือนไม่จางห่างหายอยู่บนดอยลมปล่อยปลอยบนดอยน้ำพรมเย้ายวนและชวนสุขสม พิรมไม่รู้เสื่อมคลายศาลาชมวิวมองว่าวิวเป็นทิวแมกไม้ ปากอุโมงค์เชื่อมโยงสายใหญ่ ซึ่งใจเมื่อได้มาเห็น โอละเนอโอละเนอโอละเนอ แม้นใครไหนได้มาเจอคงพำเพลอละเมอไม่เว้น มวลพฤกษ์ไพรและน้ำใสนั้นไหลกระเซ็นจุฬาภรณ์ช่างงามสวยเด่นเหมือนเป็นดังเช่นสวรรค์ จากมาไกลเฝ้าอาลัยด้วยใจสะท้อนไม่นานฉันคงกลับย้อนเขื่อนจุฬาภรณ์ที่เคยพบกัน อยู่สุดขอบฟ้าจากกลับมาเที่ยวเขื่อนสวรรค์หากว่าใจเยื่อใยสัมพันธ์พบกันที่จุฬาภรณ์ จากมาไกลพี่อะไรด้วยใจสะท้อน ไม่นานฉันคงกลับย้อนเขื่อนจุฬาภรณ์ที่เคยพบกัน อยู่สุดขอบฟ้าจะกลับมาเที่ยวเขื่อนสวรรค์หากว่าใจเยื่อใยสัมพันธ์พบกันที่ จุฬาภรณ์
ตีมาลีดีนัก โอ้
<laughs>
โอ้
อุ้ย
เพลงนี้ ไม่ธรรมดาเลย
จักหอจักหอจักหอ
สามเต็ม
ให้สามหออีกแล้ว
เพราะว่าเพลงนี้เกี่ยวกับสถานที่ เขื่อนจุฬาภรณ์
ครับ
ชัยภูมิ
ตอนนั้น
เดี๋ยวสัมผัสก่อน
เป็นบ่าวซ้ำน้อยอยู่
โอ้
บ่แม่นท่านเป็นบ่าวอยู่ป.7
อยู่ป.7
คุณครูพาไปเที่ยวทัศนศึกษา
โอ้
อยู่เขื่อนจุฬาภรณ์
ครับผม
ก็เลยเขียนเพลงเงินหลายปีแล้ว
ก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
เขียนขึ้นมา
โอ้แสดงว่าผลงานเพลงนี้หลายปีแล้วตัวนี้ไหม
ตั้งอยู่ป.7
อันนี้เป็นแนวทำนองเลยครับอาจารย์
ทำนองคล้ายๆทำนองไทยเดิมฝากใจไว้อีสานแบงแสน
โอ้
จากมาไกลพี่อะไรด้วยใจสะท้อน ไม่นานฉันคงกลับย้อนเขื่อนจุฬาภรณ์ที่เคยพบกัน อยู่สุดขอบฟ้าจะกลับมาเที่ยวเขื่อนสวรรค์หากว่าใจเยื่อใยสัมพันธ์พบกันที่จุฬาภรณ์